ค่ะสำหรับชิ้นส่วนนะคะที่เราจะนำมาใช้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะเราก็สามารถใช้ชิ้นส่วนของพืชได้เกือบจะทุกส่วนนะคะอย่างกล็อกซิเนียนะคะเราก็ใช้ในส่วนของแผ่นใบหรือข้อของเขาก็ได้นะคะถ้าในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อในส่วนของแผ่นใบนะคะเราก็จะตัดใบกล็อกซิเนียนะคะตรงเส้นใบแล้วก็ปักลงไปในอาหารสังเคราะห์นะคะเขาก็จะสามารถพัฒนาขึ้นมาเป็นต้นหรือเป็นยอดได้นะคะชิ้นส่วนถัดมานะคะก็สามารถใช้ในส่วนของกลีบดอก อย่างที่อาจารย์โชว์ให้ดูนี่ก็เป็นกลีบดอกเบญจมาศนะคะก็สามารถขยายพันธุ์โดยใช้ในส่วนของกลีบดอกได้นะคะ ถัดมานะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของ MBO ก็ได้ค่ะอย่างนี้ก็จะเป็นพวกพืชตระกูลถั่วเราสามารถนำแค่เอา MBO ของเขามาเลี้ยงบนอาหารนะคะแบบนี้จะมีการเจริญเติบโตค่อนข้างเร็วนะคะอันนี้ก็จะเป็น MBO ของต้นข้าวโพดนะคะอันนี้เป็นต้นถั่วเป็นตัวแทนพืชใบเลี้ยง คู่กับใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีในส่วนของไม้ดอกไม้ประดับนะคะที่เห็นอยู่ในขวดนี้ก็จะเป็นกุหลาบนะคะในส่วนของกุหลาบเองเราสามารถใช้ข้อปล้องหรือ ใช้ในส่วนของข้อที่มีตาติดอยู่นะคะแล้วก็ใช้ในส่วนของตาข้างก็ได้นะคะแล้วก็มาเลี้ยงบนอาหารนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อต้นกล้วยนะคะที่เราเห็นต้นกล้วยต้นโตๆนะคะอันนี้เราสามารถใช้หน่อนะคะทำการฟอกฆ่าเชื้อเข้ามาแล้วก็สามารถมาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะจากต้นขนาดนี้นะคะเมื่อเขามีรากเราก็สามารถเอาออกจากขวดได้นะคะวิธีการที่เราจะย้ายต้นพืชออกจากขวดไม่ว่าจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับนะคะหรือจะเป็นไม้ผลจำพวกกล้วยนี่เราก็มีวิธีการง่ายๆค่ะก็คือเอาต้นที่ มีระบบรากหมายถึงว่ามีรากเดินในขวดแล้วอย่างเช่น ถ้าเป็นต้นนี้นะคะ ก็จะมีระบบรากเดินในขวดอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาออกจากสภาพห้องแอร์ห้องที่เก็บเนื้อเยื่อเนี่ยนะคะจะเป็นห้องที่ควบคุมอุณหภูมิประมาณ 25 องศานะคะจากนั้นเราก็เอาไปตั้งไว้ให้พืชปรับสภาพในห้องที่มีอุณหภูมิปกตินะคะจากนั้นเราก็ใช้ forceps นะคะหรือใช้ ที่หนีบหรือที่จับต้นพืชนะคะเพราะว่าต้นพืชที่ได้จากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยค่อนข้างจะบอบบางนะคะล้างวุ้นออกให้สะอาด แล้วเราก็สามารถนำไปปลูกในวัสดุปลูกนะคะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับประเภทของพืชนะคะว่าวัสดุปลูกของพืชแต่ละชนิดต้องใช้วัสดุปลูกอะไรกล้วยไม้ก็จะใช้เป็นกาบมะพร้าวสับอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเป็นกล้วยนะคะกล้วยแบบนี้เองเราก็ย้ายปลูกลงในดินผสมธรรมดานะคะจากต้นไซส์ขนาดนี้นะคะเราก็ย้ายไปอนุบาลใน ถุงชำประมาณ 1 เดือน นะคะ พอต้นเขาเริ่มแข็งแรงเราก็สามารถย้ายไปปลูกในแปลงได้นะคะ กล้วยจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะ เวลาเราย้ายปลูกลงแปลงก็อายุเก็บเกี่ยวก็จะอยู่ประมาณ 9 เดือนนะคะ ต้นเขาก็สามารถ โตขึ้นมาเหมือนต้นกล้วยปกตินะคะ แล้วเราก็สามารถขุดหน่อแยกหน่อขยายพันธุ์ต่อไปได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าหัวข้อในการขยายพันธุ์นะคะ ที่อาจารย์บรรยายมาก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่สนใจนะคะ ถ้าท่านใดมีข้อซักถามหรืออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะคะ อาจารย์ก็จะมีเอกสารประกอบการบรรยายไว้ให้นะคะ ขอบคุณค่ะ